คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ lsm99 เช่นเคยนะครับอยู่ในส่วนของเกมยิงปลานะครับและเข้ามาที่ค่ายเกม spadegaming นะครับ spadegaming ก็จะเจอประมงศึกนะครับหรือ Fishing War ตรงนี้นะครับวันนี้นะครับผมมียอดอยู่ 2,500 บาทนะครับย้อนไปที่ห้องจูเนียร์เช่นเดิมนะครับที่เราเคยเล่นขอเริ่มที่4 บาทก่อนนะ4 บาท เริ่มที่4 บาทครับยิงกันไปเลยครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดกันนะคลิปเด็ดๆกันต่อไปนะครับ ไปครับตอนนี้4 บาทผมอยู่ไม่ได้ครับต้องไปที่7 บาทก่อนเลยครับ7 บาท7 บาทค้อนมาแล้วนะครับ7 บาท มันเป็นความแตกต่างของยอดเงินนะผมว่านะเล่น7 บาท8 บาท9 บาท10 บาทอะไรเงี้ยนะ630นะ ได้ไปแล้วนะ ผมจะยิงอะไรเข้ามากกว่านะ7 บาทผมว่า ปูครับปู ว่าไง <coughs> โอ้โหมีมังกรมาแซมครับโอ้โหปูไม่ได้นะ ปูครับนี่ปูมาแล้วนี่ปูมาครับปูครับได้ปูมา1 ตัวนะครับ เต่ากระดองแข็งมากเลยนะเอาได้อะไรอ่ะอันนี้อ่ะ700โอ้โห เกือบไปครับ เกือบไปแล้วได้บาง1,400นะเกือบไปแล้วนะ ได้มาอีก700ครับเปิด วงล้อว่าไงครับวงล้อว่ายังไง ทักไปนิดเดียววงล้อระเบิดมาให้เลยนะลูกศรมาครับ วันนี้จะไปไวไหมลูกศรมาแล้วเรียบร้อยครับไปไวแน่นอนนะ300มาไหมเอา100นะครับได้มาอีก700นะครับตอนนี้นะฮะ ได้มาอีก700ครับ ได้มาอีก700บวกไปเท่าไหร่แล้ว4,000 4,000แล้วนะ อะไรใครหยุดอ่ะ ยิงปูก่อนครับปู โอ้หายไปแล้วนะ หายไปเลยนะ หายไป1,000แล้วนะ อะไรอีกอะจะหยุดอะไรกันนักกันหนา โอ้ย <laughs> ขอโทษนะยิงไปตั้งนานแล้วไม่ได้เรายิง2ทีได้เลยนะขอโทษที จริงๆแล้วเนี่ยยิงนี้ต้องตายแล้วปลาเนี่ย นะ นี่ครับก็ย้อนกลับเข้ามา ไปไหนหมดครับ จริงๆแล้วเราก็หยุดได้นะตรงนี้ 2,500 นะครับได้มาตรงนี้750 บาทนะครับได้มา750 บาทอ่ะอีกสักหน่อยหนึ่งนะ อีกสักหน่อยหนึ่งนะ เมื่อกี้เราจะหยุดแล้วนะไม่ได้หยุดนะครับ นี่ครับ ไม่หยุดเราต้องยิงเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เจ็บจี๊ดๆเหรอ แหมจริงๆเลยนะ แล้วกลับเราต้องเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะครับเราต้องเริ่มต้นใหม่เหมือนกันเนาะ 3,000 แล้วเมื่อกี้มา 4,000 แล้ว เอ้าเนี่ยครับ ระวังนะครับตำแหน่งยิงอย่าไปโดนหน้าจอเข้านะครับ โม่ง นี่ครับโม่ง นี่ครับโม่งกลับคืนมาครับได้ครับตีขึ้นมา 3,400 แล้วนะ 3,400 แล้วนะขออีกสักตัวนะ 3,700 แล้วครับตอนนี้ ผมว่าไม่ได้แล้วนะ ได้ครับได้ตัวครับ 3,600 ใครหยุดได้นะตอนนี้มีอยู่ ได้มาทั้งหมด พอแล้วผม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 พอแล้ว ผมพอแล้ว ได้มา 1,121 บาท นะครับพอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว โอเคนะครับวันนี้อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับวันนี้ผมตอนลาไปก่อนนะครับหิวข้าวครับ หิวข้าวนะไปถอนเงินครับไปกินข้าวก่อนนะอย่าว่ากันนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ